อุ้ยอุ้ยหนูจะทำนะหนูจะทำมาหนูเซลฟี่ให้ขอบคุณนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากพี่ขอบคุณนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะได้เลยครับได้เลยลูก ขอบคุณนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ไม่ทันไหมหนูเซลฟี่ให้ นะ ได้เลยค่ะ โอ้โหได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ พี่เจมาพี่เจมาไม่ขออะไรใส่ของคนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ สองขวดร้อยค่ะแม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ปากเกร็ดนะลูก ปลาร้าไหมคะ สองขวดร้อยค่ะ แม่จ๋าเชิญจ้าขายไล่ฝนค่ะแม่สองขวดร้อยค่ะแม่ ฮัลโหล
<laughs> มีฝรั่งเหรอ
มีฝรั่งมีฝรั่งด้วยงานร้านเด็ดแฟร์มีฝรั่งฮัลโหล welcome to
เฮ้ย นี่ไม่ใช่ฝรั่ง นี่ไม่ใช่ฝรั่ง
ไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่ง อันนี้แถวแถวใต้
โอเค
ปลาร้าไหมคะ ปลาร้าไหมคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ สองขวดร้อยไหมคะปลาร้าค่ะแม่ปลาร้าไหมคะ ปลาร้าไหมได้ค่ะได้ค่ะ พี่ผู้พี่ผู้ขาพี่ผู้ด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป สองขวดค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ผู้อยืนหน้าอยู่ทงผู้นุ่งส่งนุ่งเสือ ผู้ขี่เหือเทียมฟัง มาเด้อมาฟังทางพี่ มีของดีสิมาบอกปลาแดกปลาร้าส่งออก ยกมือสุดศอกไปเสียวไปเสียว
อีสานเหนือกลางใต้ออกตก จะส่งออกนอกโลกแล้วก็ไป ดาวอังคารจักรวาลที่ว่าไกล แล้วจะส่งความอร่อยถึงบ้านคุณ ราชาใส่กับส้มตำใครจะตำใครจะทำก็เข้าที ลูกเด็กเล็กแดงและใหญ่เส ขอแค่มีปลาร้าราชา
หมู่ข่อยเป็นคนอีสานกำเนิดพื้นฐานอยู่ราบสูงพ่อแม่พี่ปานาลุง สอนกินตำบักหุ่งตั้งแต่น้อยๆตำบักหุ่งทาสิให้แซ่บต้องมีต้นแบบการทำบ่แม่นสิมาตำตำตำใส่จานพอคำกับบ่แซ่บตำบักหุ่งตำบักขามตำบักแตง อ่อมขัวต้มแกงบ่มีปัญหา ร้านอาหารส้มตำเจริญค่ะ เพียงคุณใส่ปลาร้าราชา you know ปลาร้าราชา โอ้ยแม่เลยก่อน โอ้ยมันเลิศค่ะมันเลิศเลิศ ที่สุดในปลาแดกพี่น้องค่ะ สุดยอดความเป็นราชากับปลา ราชา โอ้อยากกิน โอ้ย นอ และท่าน ผู้ฟังเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยอดสาฟังหลาจักน้อย หลาสิเบาหน่อยๆพ่อหวานจอยดอกมวนหู ขั้นสิเฮ็ดแนวกินเทื่อหนา อย่าลืมเด้อเนาะปลาร้าราชา เด้อค่ะเด้อ
อีสานเหนือกลางใต้ออกตก จะส่งออกนอกโลกเราก็ไป ดาวอังคารจักรวาลที่ว่าไกลเราจะส่งความอร่อยถึงบ้านคุณ ราชาใส่กับส้มตำใครจะตำใครจะทำก็เข้าที ลูกเด็กเล็กแดงและยายเส ขอแค่มีปลาร้าราชา
หมู่ข่อยเป็นคนอีสานกำเนิดพื้นฐานอยู่รับสูงพ่อแม่พี่ปานาลุง สอนกินตะบะฮุงตั้งแต่น้อยๆตะบะฮุงทาสิให้แซบต้องมีต้นแบบการทำบ่แม่นสิมาตำตำตำใส่จานพอคำกับบ่แซบตะบะฮุงตะมะขามตำมะแตง อ่อมขัวต้มแกงบ่มีปัญหา ร้านอาหารส้มตำเจริญค่ะ เพียงคุณใส่ปลาร้าราชา you know ปลาร้าราชา โอ้ย very good ที่สุดในประแดกพี่น้องค่ะ สุดยอดความเป็นราชากับปลาร้าราชา โอ้ยอยากกิน
ส้มตำก็ส้มตำ อาหารอีสานใส่ได้ทั้งหมดนะจ๊ะ
รับรองบอกเธอถึงอันตรายคูวาบคูวาบลาลาลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุวรรณค่ะวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ดีๆคู่ครัวไทยค่ะนั่นคือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาผู้ยหน้าอยู่ถง
อุ๊ยปลาร้าราชาค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะปลาร้าราชาเขาไปไกลมากๆ ไปไกลจริง ๆ มีขายทั่วไปเลยค่ะสำคัญกว่านั้นทั่วไปนั่นในที่ไหนบ้างอ่าไม่บอกไม่ได้นะ ที่นี่ค่ะ ที่ เดอะมอลล์กรุ๊ปหัวหมากท่าพระ งามวงวาน บางแค บางกะปิ ว้าว เอ็มโพเรียม เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พร้อมเมดราชพฤกษ์ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว ดีไซน์วิลเลจ พีพอลพาร์ค เฮลโลช็อป ลาซาด้า เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้ๆบ้านคุณ ร้านสอสารพัด เดอะมอลล์กรุ๊ป เอกชัยช็อปบ้านโป่ง ขอบคุณมาก ๆ นะคะปลาร้าคุณภาพที่คู่ควรปลาร้าราชา ใครทำก็อร่อย อย่าลืมนะคะ นี่แหละค่ะ อร่อยทุกเมนูสำคัญกว่านั้นคือต้องมีต้องลองต้องชิมค่ะ อุดหนุนได้ ฝากชิมได้ อยากขายได้ค่ะปลาร้าราชาปลาร้าที่ได้รับมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี อย.ฮาลาลรับประทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ใครๆก็อร่อย
ที่สุดในประแดกพี่น้องค่ะ สุดยอดความเป็นราชากับปลาร้าราชาโอ้อยากกิน